สวัสดีครับ ผมไวกิ้งจาก Valor Tactical นะครับ และเราก็ยังอยู่ในงาน SHOT Show สองพันยี่สิบสาม และรอบนี้เรามาอยู่กับแบรนด์ที่มีชื่อว่า S&S Precision นะครับผมซึ่งเป็นแบรนด์ที่หลายๆคนนะเคยเห็น product แบบล้ำๆกันมาเยอะแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพวกเป็นเป็นแบบเป็น frame Kydex อะไรแบบนี้ ซึ่งวันนี้เรามี product ที่น่าสนใจมากๆมานำเสนอกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มจากชุดตัวเซต plate carrier ของเขาก่อนเลยอย่างนี้ ตัวนี้เป็นเซตชุด rig ของเขาอ่ะขอโทษทีอันนี้เป็นเซตชุด rig ของเขานะครับ อย่างตัวนี้ก็จะดีไซน์มาว่าเราสามารถที่จะปรับองศาหรือว่ารูปแบบต่างๆ ได้อิสระเขาคือเขาเป็นผู้นำเทรนด์ในเรื่องของการทำ laser cut ในตัวนี้นะฮะอย่างตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูแบบแรก ตัวนี้ก็จะมีตัวเซตเข็มขัด นี่ตัวนี้ด้วย low profile สุดๆ อะไรประมาณนี้อ่ะคราวนี้เดี๋ยวจะให้มาดูหนึ่งในไฮไลท์คร่าวๆนะครับ คือย้อนกลับไปก่อนว่าสมัยก่อนอ่ะแบรนด์เนี้ยเขาจะเปิดตัวด้วย plate carrier แต่ในตอนนี้เขาก็มีมาทำเป็น chest rig หรืออะไรพวกนี้มาเพิ่มเติมแล้ว จุดเด่นคือน้ำหนักเบาปรับแต่งได้หลากหลายกว่าอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูตัวไฮไลท์คร่าวๆก่อนเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ โอเค อ่ะตัวนี้นะครับเป็นเหมือนกับที่ล็อกเคสคือต้องแจ้งก่อนว่าใน ยุคใหม่เนี่ยทางเจ้าที่เนี่ยเขานอกเหนือจากการใช้วิทยุสื่อสารแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีการต่อ เอ แท็ก นะครับหรือว่าใช้โทรศัพท์สื่อสารในการเก็บข้อมูลบันทึกข้อมูล หรือมีการส่งสัญญาณเข้าไปด้วยนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ทำเป็นที่ใส่มือถือ คราวนี้ปัญหาของที่ใส่มือถือยุคเก่าคือ มันถูกจำกัดด้วยรุ่นของมือถือนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น คุณใช้มือถือรุ่นหนึ่งพอผ่านไปปี สอง ปีคุณเปลี่ยนมือถือใช่ไหมคุณก็ต้องซื้อเคสใหม่ไงแต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยของ S&S เนี่ยเขาดีไซน์มาแล้วว่าเขาจะพยายามทำให้มันกลายเป็น system ที่สามารถที่จะใส่มือถือรุ่นไหนก็ได้นะครับล็อกด้วยตัวยางล็อกตัวนี้นะครับมือถือยี่ห้อไหนรุ่นไหนใส่ได้หมดเลยนะครับล็อกผ่านด้วยระบบ MOLLE ครับล็อกเข้าด้านในติดอยู่กับตัว frame ของตัว ชุด rig หรือตัว plate carrier ของที่ทุกท่านใช้ได้เลยนะครับพอเมื่อล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถที่จะทำการปิดตัวนี้นะครับเห็นน็อตตรงนี้ไหมน็อตตัวนี้จะถูกออกแบบมาว่าให้สามารถที่จะปรับระดับความแข็งความหนืดความอ่อนของมันได้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดอาการแบบไหลหรืออะไรแบบนี้สามารถทำได้เหมือนกันนะครับเมื่อทำการเก็บนะครับสามารถจะเก็บแล้วก็จะทำการล็อก แบบนี้นะครับก็ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดหล่นระหว่างการใช้งานหรือขณะโดดร่มก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับอย่างเดี๋ยวช่องตรงนี้มีไว้ทำอะไรเดี๋ยวจะมาบอกในอันต่อไปนะเพราะว่ามันถูกเอามาทำแบบนี้ได้นะครับ อย่างตัวนี้คอนเซ็ปต์ของมันคือเป็นตัว add-on เสริมนะครับสามารถที่จะถอดออกได้ซึ่งมันจะแข็งนิดนึง สามารถที่จะถอดออกมาได้ สมมติว่าภารกิจนี้เราต้องการใช้เข็มทิศเราใส่ถ้าไม่ใช้ถอดออกสามารถทำได้เหมือนกันหรือต้องการให้มือถือมีกล้องอะไรแบบนี้อยากให้มันเปิดถ่ายรูปได้ก็ถอดออกได้เหมือนกันแต่ถ้าต้องการใช้นะครับหลักการง่ายมากเพียงแค่ใส่ดันขึ้นนะครับล็อกแน่นหนาแล้วแล้วก็สามารถที่จะ ขณะโดดร่มเราสามารถที่จะปรับตรงนี้ขึ้นตามองศาเพื่อที่จะสามารถดู เข็มทิศหรือ จี พี เอส ตามข้อมูลที่ต้องการได้ หรือถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการดูแผนที่จริงจังใช่ไหมเราสามารถกางออกมา อันนี้เปิดแผนที่อยู่ เทียบกับ จี พี เอส เทียบกับเข็มทิศ สามารถใช้เป็นอุปกรณ์นำทางได้นะครับผมก็ ในเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างทันสมัยมากๆนะฮะ มานี้หลักการล็อก แบบนี้แล้วก็แบบนี้นะฮะโอเค ต่อมาจะเป็นส่วนของเพาใส่ซองกระสุน ซึ่งของ S&S เนี่ยก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่นำเทรนด์ องศาการใส่ซองแม็กที่แตกต่างกันคือ เราอาจจะเคยเห็นในหลาย ๆ แบรนด์ก่อนหน้านี้ แต่อยากจะแจ้งว่านี่เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่นำเทรนด์เรื่องนี้จริงจังนะครับ อย่างตัวนี้เขาดีไซน์มาว่าสมัยก่อน เวลาเราหยิบซองกระสุนเราอาจจะหยิบจากด้านบนออกมาถูกไหมแต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะดีไซน์มาว่าให้เราสามารถหยิบจากด้านนี้ขึ้นมาได้เพื่อให้การบรรจุซองกระสุนใหม่ทำได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ผู้ใช้และว่าต้องการจะปรับเปลี่ยนตามใจชอบหรือเปล่า ทางนี้เขาก็ทำเพามาให้แบบหลากหลายให้เลือกแล้วกันนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นหนึ่งในตัว plate carrier ที่เขาทำออกมานะฮะเขาก็มีการระบบตัวปลดเร็วด้านข้างแบบใหม่ตัว cummerbund แบบใหม่ดีไซน์เข้ามาด้วยนะครับ แบบนี้จะเป็นส่วนผสมระหว่างวัสดุ Kydex Turkish แล้วก็ตัวโพลิเมอร์ในบางจุด แล้วก็มีส่วนของผ้าอะไรแบบนี้ เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างใช้วัสดุหลากหลายในการนำมาผลิตเป็น product ของเขานะครับโอเค แล้วก็ตัวนี้เป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่น่าสนใจเพราะว่าเขาเพิ่งมาเปิดตัวที่นี่นะครับ ตัวนี้หลายๆคนรู้จักแบรนด์นี้จากตัวที่เป็นชุด Kydex เป็นเฟรมแข็งใช่ไหมแต่อันนี้เขาดีไซน์มาสำหรับเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายนะครับ เป็นวัสดุเอ่อเป็นผ้าเป็นไนลอนแบบเขาใช้คำว่าแบบค่อนข้างเหนียวเป็นพิเศษละกันคอนเซปต์ของมันคือเป็นเหมือนกับแผ่นผ้าเนี่ยหุ้มแผ่นเกราะไว้อีกทีหนึ่งเพื่อลดน้ำหนักนะฮะแล้วก็จะดีไซน์เป็น plate carrier เต็มตัวสำหรับเจ้าที่กฎรักษากฎหมาย ทั้งหมดนี้ ได้ราคามาคร่าวๆ ถูกกว่าตัวรุ่นทั่วไปที่เราเคยเห็น อย่างเห็นได้ชัดนะครับ อย่างน้อยเกือบเกือบครึ่งๆเลย เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เขาจงใจที่จะทำมาเพื่อตีตลาดเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะนะครับ ในส่วนของตัว cummerbund ตัวนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับตัว ออกแนวให้ได้ slim กว่าตัวรุ่นปกติเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ เพื่อรองรับกับภารกิจในเมืองนะครับ มีตัวแผ่นที่ใส่แผ่นเกราะด้านข้างนะครับ สามารถติดตั้งด้วยระบบตีนตุ๊กแกด้านในตรงนี้ได้เลยนะครับ ติดตั้งง่ายถอดง่าย ปรับเปลี่ยนง่ายเราจะเห็นได้ว่ามันหน้าตามันดูแบบ slim sleek profile มากๆนะฮะประมาณนี้อ่ะลองดูหน้าตาเห็นไหม คล่องตัวจุดเด่นของแบรนด์นี้คือเรื่องน้ำหนักเบาแล้วก็ความความคล่องตัวของมันนี่แหละโอเค แล้วก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่ง product ที่เขามาเปิดตัวเช่นเดียวกันก็คือ จะเป็นในส่วนของสายเก่งชิ้นเล็กของเขาและ ซึ่งเขาจะออกแบบมาให้มันมีขนาดที่เล็กที่สุด น้ำหนักเบาที่สุด คล่องตัวที่สุด แล้วก็ปรับแต่งได้เยอะที่สุดด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อกี้เราอาจจะเห็นว่าเรามีเคสที่เราพูดกันไปก่อนหน้านี้อ่ะฮะตอนนี้เขาก็จะมีเหมือนกระเป๋าครอบมาอีกทีหนึ่งซึ่งเราสามารถที่จะปรับแต่งได้ว่า เออ ถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวมือถือตัวนี้เราอาจจะเปลี่ยนเป็นกระเป๋าใส่อุปกรณ์เสริมได้ไหม ก็ถอดปรับเปลี่ยนได้เลยเหมือนกันนะครับ ท่อนที่ สอง ในส่วนนี้ ทั้งหมดเนี้จะถูกล็อกด้วยเทอร์กิสแล้วก็ตีนตุ๊กแกด้านในผสมกันนะฮะทำให้มันมีความแข็งแรงยึดเกาะกับตัวโครงได้ค่อนข้างแข็งแรงมากๆนะฮะอย่างตัวนี้เขาก็ตัวตัวอย่างให้ดูว่าถ้าเขาต้องการเชื่อมต่อกับวิทยุสื่อสารก็เป็นเพาใส่วิทยุสื่อสารก็ได้ หรืออยากจะเปลี่ยนให้เป็นซองใส่ magazine ก็ได้ หรืออยากให้เป็นของอย่างอื่นก็ได้ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามความหลากหลายนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวคล้ายๆ กับเป็นกระเป๋าสำหรับใส่ของจุกจิกด้านล่างอะไรอย่างนี้ คือแจ้งก่อนเลยว่าตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่าในกล้องจะมองเห็นไหมนะ คือความจริงมันจะมีโครงเป็นเหมือนยางอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนแชสซีหลัก แล้วเอาไว้ติดอุปกรณ์เสริมที่เราต้องการได้นะครับ เรียกได้ว่าในบรรดางานที่เราไปดูมาทั้งหมดเนี่ยคือแบรนด์เนี้ยค่อนข้างทำอุปกรณ์มาค่อนข้างเล็กแล้วก็เบาดูแบบทันสมัยที่สุดแหละในดูตอนนี้เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆฮะด้านหลังเขาก็มีตัวสายรัดอะไรอย่างนี้เผื่อจะติดกับจะเป็นสายวิทยุก็ดี หรือเป้น้ำก็ดีไงก็เป็นคอนเซปต์ที่ดีครับ เอาไว้แบบสามารถใส่อุปกรณ์ได้หลากหลายมากๆนะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเซตสำหรับหน่วยปฏิบัติการพิเศษทางน้ำและอ่าไม่ว่าจะใส่ชุดดำน้ำใส่อะไรเขาก็จะมีเหมือนกับเป็นชุดอุปกรณ์ที่เอาไว้ใส่พวกถังดำน้ำพวกอะไรเนี่ย ให้มันมีความเขาเรียกว่ากระชับมากขึ้นหรืออะไรแบบนี้ ด้วยวัสดุที่เขาดีไซน์มาทำให้ไม่เกิดเคสที่แบบว่าอมน้ำหรือมีน้ำขังอยู่ในด้านในคือ ทั้งหมดมันสามารถจะระบายน้ำออกได้เมื่อทำงานนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ tactical ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆสำหรับหน่วยปฏิบัติการพิเศษทางทะเลทั้งหลายแหล่หรือเจ้าที่ที่มีแบบว่าทำงานเกี่ยวกับสายทะเลสายน้ำอะไรพวกนี้ตัวนี้เหมาะมากนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกบรรดาเพาส์อะไรพวกนี้แบรนด์นี้ก็มีขายและอีกหนึ่งสิ่งที่หลายๆคนอาจจะรู้จักกันนะครับ ก็คือนี่ฮะไฟ strobe นะครับแล้วก็ V-Light ที่เรารู้จักกันเราอาจจะสงสัยว่าใครกันนะที่เป็นคนดีไซน์ของชิ้นนี้นะฮะคำตอบก็คือแบรนด์ S S Precision นี่แหละ นะครับผมอย่างตัวนี้เขาก็จะดีไซน์มาว่าให้สามารถที่จะกดแล้วก็ปรับโหมดได้อะไรอย่างนี้ มีหลายสีให้เลือก นะครับ สามารถติด ตีนตุ๊กแกล็อกตรงนี้ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในไฟ strobe ที่เขาทำออกมานะฮะ อ่ะและอันนี้ก็จะเป็นพวกบรรดาซองแม็กอะไรพวกนี้นะครับผมอ่ะอันนี้อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจมากๆครับเขาเรียกว่า Weapon Link นะครับ Weapon Link เนี่ยพอคอนเซปต์ของเขาคือเหมือนกับเราอ่ะจะเอาตัวเนี้ย เอามาติดไว้กับปืนนะครับรางปืนฮะเสร็จแล้วพอถึงเวลาเราติดแล้วเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยมันจะมาติดใน vest แล้วก็พอถึงเวลาเราแค่แบบเหมือนกับสอดนี้เข้าไปอะไรเงี้ยขอโทษอ่ะเป็นอย่างนี้ล็อกงี้ ถึงเวลาเราสอยปุ๊บเข้าไป ถึงเวลาเราก็ดึงออกมาได้อะไรอย่างนี้ฮะเป็นแบรนด์แรกในโลกที่คิดค้นคอนเซปต์นี้ Weapon Link สมมติว่าเราใส่สายสะพายอ่ะทุกอย่างมันจะปากกระบอกมันจะห้อยตองแต่งใช่ไหมอันนี้คือล็อกปึ๊กปืนคือล็อกอยู่กับตัว จะโรยตัวจะปีนเชือกจะขึ้นฮอจะอะไรปืนจะไม่ส่ายถึงเวลาปุ๊บดึงออกมาใช้งานต่อได้นะครับนี่คือคอนเซปต์ของมัน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ plate carrier ที่เขาดีไซน์ออกมาจะเห็นว่า character เขาจะดูแบบเล็กเบาแล้วก็low profile มากๆ แต่นุ่มนะเพราะเขามีแผ่นโฟมด้านใน ไม่ต้องกลัวว่ามันจะกดทับ อันนี้คือนุ่มมากๆนะฮะตอนนี้ อ่ะและอันนี้ก็คือหนึ่งในสินค้าคลาสสิกที่เรารู้จักกันในนาม S S Precision นะครับ ก็คือเป็นตัว frame ตัวนี้ แผ่นนี้เป็นแผ่น Kydex นะครับ ประกบคู่กับแผ่นเกราะนะครับ สามารถติดตั้งเลือกองศาได้ว่าจะเป็นแนวตรงแนวเฉียงทำได้หมดเลย อ่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่เขามา และนี่ก็คือบูธ S S Precision นะครับผม กับงาน SHOT Show สองพันยี่สิบสาม โดย Valor Tactical ครับผม แล้วพบกันใหม่บูธหน้า สวัสดีครับ